สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Fly Hit Flag ซี เอช หนึ่งค่ะ มีคนขอเรามานะคะว่าอยากได้เป็นสีชมพูเนาะเราก็ยังไม่ได้ทำให้นะคะ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำให้ก่อนเลยนะคะ วันนี้มันต้องขออนุญาตนะคะ จริงๆเลย เพราะว่าต้องใช้เป็นกล้องแบบนี้นะคะ เราก็เลือกเป็นศิลปะก่อนเนาะ สีชมพูในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ทำให้เองแหละ แบบทำให้อยู่แล้วนะทุกคน สีชมพูใช่ไหม ได้นะ ทำให้ เขาไม่ได้บอกอะว่าเขาโทนไหน เดี๋ยวเราเอาเป็นโทนนี้ให้ ไม่ได้เป็นออกขาวไปหน่อยนิดนึง ให้เดี๋ยว ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้เป็น สีนี้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นมือหนูด้วยนะคะ เวลาทำว่าหนูใช้มือยังไงในการทำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้แบบออกแนวแบบสวยๆเลยนะคะ แบบ คนมันก็ชอบกันนะเนาะ สีชมพู ง่ายมากเลยนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ สีชมพู เดี๋ยวเราก็จะมาแบบ อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาแบบจัดการให้นะคะ 我爱情所伤โอเคทุกคน ถ้าทุกคนนะคะ อยากได้สีอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกมาเลยนะ เพราะว่าสำหรับวันนี้เนี่ย หนูทำให้ วันนั้นแล้วนะ บ๊ายบาย